เริ่มต้นก็คือมามาทานข้าวแถวๆนี้ก็เลยแวะเข้ามาดูฮะพอเข้ามาดูก็จะเห็น Facility ส่วนกลางก็ดูน่าสนใจดี แล้วก็พอดีมีเซลล์ก็พาไปดูห้องตัวอย่างด้วย ไม่ถึงอาทิตย์ก็ตัดสินใจ ที่จะเข้ามาจองครับสำหรับตัวตัวผมเองเนี่ย CHEWATHAI PINKLao เนี่ยค่อนข้างจะเป็นเป็น location ที่เหมาะสมสำหรับการเดินทางไปทำงานค่อนข้างที่จะลงตัวมากๆ พอมาเจอตรงนี้เปิดตัว ผมก็ยิ่งดูว่าโอเคข้ามพระรามแปดก็ได้ข้ามย้อนไปทางปิ่นเกล้าก็ได้ คิดว่าค่อนข้างที่จะเหมาะสมลงตัว เพราะว่าการเดินทางนี้ค่อนข้างที่จะในส่วนตัวผมเนี่ยผมว่าค่อนข้างจะ perfect เพราะว่าเดินทางสะดวกได้หลายทาง ความทันสมัยของตัวโครงการด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องของ safety ต่างๆ เรื่องสิ่งอำนวยความสะดวกในการที่จะเข้าออกแล้วก็การที่ Security ต่างๆเนี่ยผมว่าเทียบกับโครงการอื่นๆ ในละแวกนี้ที่สร้างมาก่อนเนี่ยผมว่าที่นี่ค่อนข้างที่จะ modern และทันสมัยกว่า Home Automation ของที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะเป็นระบบที่จะ centralize มากขึ้น ในส่วนของความปลอดภัยก็ค่อนข้างที่จะ safety พอสมควรก็คือในในลักษณะที่เราจะมีคีย์การ์ดส่วนตัวของเราเอง พอเราเข้ามาเนี่ยเราก็สามารถที่จะ connect เข้าไปในห้องของเราชั้นของเราได้ แล้วก็ไปชั้นที่เป็นส่วนกลางที่เป็นสระว่ายน้ำหรือจะเป็นทางด้านฟิตเนสได้ ก็สิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับโครงการนี้จริงๆ สิ่งที่ประทับใจก็คือสระว่ายน้ำฟิตเนสแล้วก็มีทั้งซาวน่า Security ต่างๆสำหรับทั้งผู้อยู่อาศัยด้วย แล้วก็แขกที่เข้ามาหาด้วยนะครับ ในฐานะของทางผมที่ได้เป็นผู้อยู่อาศัยของโครงการนี้มาแล้วนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะหาบ้านพักอาศัยหรือคอนโด สามารถที่จะเข้ามาดูมาชมได้ในราคาที่ค่อนข้างที่จะเหมาะสม แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้สูงมากเกินไปนักนะครับ สามารถจับต้องได้ครับผม มาเป็นเพื่อนบ้านกันนะครับ